ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆค่ะบรรยากาศหนาวอยู่เหมือนเดิมค่ะอากาศยังหนาวอยู่เหมือนเดิมนะคะ ค่ะคุณแม่มีของสวยงามฝากค่ะวันนี้ค่ะเป็นผ้าไหมเกษตรเขาเรียกว่าไหมเกษตรนะคะ ค่ะไหมเกษตรไม่ใช่ไหม 100% ค่ะเป็นไหมเกษตรค่ะ ราคาอยู่ที่280 บาทค่ะ ค่ะ280 บาทนะคะ ค่ะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ ค่ะเย็บเป็นถุงสำเร็จเรียบร้อยค่ะอัดผ้ากาวค่ะเป็นไหมเกษตรสวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นไหมรองจากไหมแท้นะคะเขาเรียกว่าไหมเกษตรค่ะตัดสำเร็จค่ะ ค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะแถมค่ะแถมตะขอไปในตัวนะคะ ค่ะเพราะว่าการแถมตะขอไปในตัวนี่ค่ะคือการว่า เราไม่รู้จักไซส์ของท่านค่ะไซส์ของท่านไซส์ไหนค่ะ แต่เราแถมตะขอไปในตัวค่ะลายขอทะเลวนล้อมดอกแก้วนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าไหมเกษตรค่ะ280 บาทนะคะผืนหนึ่งนะคะ ค่ะถูกรางวัลที่หนึ่งค่อยซื้อไหมแท้ 100% ใส่กับแม่ลักค่ะช่วงนี้เศรษฐกิจตึงตัวเศรษฐกิจไม่ค่อยดีค่ะเอาไหมเกษตรไปใส่ก่อนค่ะใส่ออกบุญออกงานก็สวยหรูดูเด่นเหมือนกันนะคะ ค่ะขอทะเลวนหลอมดอกแก้วค่ะ ผืนผ้าออกโทนสี <coughs> ขออภัยนะคะ ค่ะอากาศหนาวอากาศเย็นเป็นหวัดเป็นไอคนเป็นหวัดเยอะมากนะคะ อันนี้ขอทะเลวนล้อมดอกแก้วค่ะค่ะราคาอยู่ที่280 บาทนะคะ ค่ะ280 บาทค่ะเป็นค่ะตัดสำเร็จพร้อมใส่เรียบร้อยค่ะอัดผ้ากาวนะคะ ค่ะอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะราคาอยู่ที่280 บาทนะคะ ค่ะนี่ค่ะอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะตัดสำเร็จค่ะรอบเอวเราไม่รู้ค่ะเราจะแถมตะขอไปในตัวทุกท่านนะคะ ค่ะเพราะว่าเราเอวเท่าไหร่เราก็วัดเอาแล้วก็ ค่ะเย็บตะขอใส่ค่ะ ค่ะราคา280ค่ะเขาเรียกว่า ค่ะไหมเกษตรค่ะไหมเกษตรนะคะคุณแม่จะเอามาหยิบจับมาทุกอย่างนะคะ ค่ะพอหยิบพอจับอันไหนมาคุณแม่ก็หยิบจับค่ะผ้าไม่หยาบไม่แข็งนะคะผ้านิ่มค่ะ ค่ะผ้านิ่มเหมือนมัดหมี่เลยค่ะเหมือนผ้าไหมแท้เลยค่ะ ค่ะสวยค่ะเป็นไหมเกษตรนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่280 บาทค่ะเขาเรียกว่าไหมเกษตรค่ะ นี่ค่ะเป็นสีพาสเทลนะคะคุณแม่จะเรียกค่ะจะเอาสีแบบ ค่ะสีแบบสีผู้ดีมาค่ะสีผู้ดีสีผู้ไม่ดีผู้ดีก็ <laughs> มีแต่ผู้ดีๆนั่นแหละใส่ผ้าไหมค่ะ ค่ะคุณแม่จะเอาสีพวกนี้ค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าสีพาสเทลค่ะ สีอ่อนๆนูดๆนะคะ สีนูดนะคะ ค่ะพื้นมันจะออกเป็นสีอันนี้ค่ะ ออกโทนสีออกเขียวก็ไม่เขียวนะคะ ค่ะออกเขียวก็ไม่เขียวค่ะอย่าเขาเรียกว่าสีพาสเทลสีนูดค่ะ ค่ะสีธรรมชาติค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่280 บาทนะคะ ค่ะ250คุณแม่เอามาแล้วค่ะ อยู่ที่280 บาทค่ะเขาเรียกว่าสีพาสเทลค่ะ ค่ะรหัส10นะคะ สีอ่อนๆนูดๆค่ะ สีค่ะ สีธรรมชาติค่ะ สีนี้ค่ะ สีอ่อนนูดค่ะ สีพาสเทลค่ะ ค่ะเป็นไหมเกษตรค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะเอาไหมเกษตรไปนุ่งก่อนนะคะ ค่ะ เป็นเรียกว่าไหมเกษตรค่ะเอาไหมเกษตรไปนุ่งก่อนค่ะ ค่ะถูกรางวัลที่1ค่อยซื้อไหมแท้100%กับคุณแม่ลักษณ์ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เศรษฐกิจตึงตัวอยู่ค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็สวยหรูดูเด่นเหมือนกันนะคะ เหมือนไหมแท้เลยค่ะ คุณแม่มองไปยังเหมือนไหมแท้เลยค่ะเขาเรียกว่าไหมเกษตรค่ะ ค่ะสีพาสเทลสีนุชนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่280 บาทค่ะ ราคานี้ค่ะ พอหยิบพอจับพอเอื้อมมือถึงได้นะคะ ท่านจะไปเป็นฝากเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ก็เหมาะสมอยู่นะคะ ค่ะไปเป็นของขวัญของฝากค่ะ ราคาอยู่ที่280 บาทค่ะ สีพาสเทลค่ะ สีนูดนะคะ ค่ะสีค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ สีพวกนี้ค่ะ ค่ะนี่ก็เหมือนกันนะคะ นี่ก็สีพาสเทลเหมือนกันนะคะ ค่ะอัดผ้ากาวอย่างดีตัดสำเร็จพร้อมใส่เรียบร้อยเลยค่ะ ค่ะรหัส8ก็สวยนะคะ เงามามากค่ะ เป็นเงาเหมือนผ้าไหมนะคะ ค่ะจะขึ้นเงาเหมือนผ้าไหมเลยค่ะ สวยค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเขาเรียกว่าสีพาสเทลค่ะ สีธรรมชาติค่ะ ออกสีธรรมชาตินะคะ ค่ะนี่ค่ะ เป็นเงามากค่ะ ไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างนิ่มมากค่ะ เป็นผ้านิ่มค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็เลยสนใจ คุณแม่ก็เลยเอามาขายลองดูค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจของเรามันตึงตัวอยู่ค่ะ ยังไม่อันนี้เลยค่ะ ค่ะยังไม่ดีเลยค่ะ เศรษฐกิจตึงตัวนะ ไม่วิ่งไม่แล่นเลยค่ะบ่วิ่งบ่แล่น บ่แล่นบ่หาวบ่โดดบ่เด้งเลยค่ะ เศรษฐกิจค่ะ <laughs> ขายผ้าไหมบางวันก็ได้ผืนเดียวบางวันก็ไม่ได้พอผืนค่ะ ช่วงนี้ตึงมากเลยค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็เลยเอาผ้าไหมเกษตรมาลองดูนะคะ ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมมากค่ะ เรียกว่าไหมเกษตรค่ะ ค่ะนี่ค่ะ สีค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ สีนูดสีผู้ดี สีเนื้อเนื้อค่ะ ค่ะออกโทนจะออก ค่ะเป็นโทนเขียวก็ไม่เชิงเขียวค่ะค่ะเงางามมากค่ะค่ะนิ่มมากค่ะไม่แข็งไม่หยาบไม่กระด้างค่ะค่ะใส่ออกบุญออกงานก็เลิศหรูดูเด่นสวยหรูดูเด่นมากค่ะราคาอยู่ที่280 บาทค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากค่ะเอาให้ลูกให้หลานใส่ไปโรงเรียนก็ได้นะคะ ค่ะวันผ้าไทยค่ะเพราะว่า เราบางทีก็ผ้าไหมมันก็แพงนะคะ ค่ะวันผ้าไทยค่ะเอาไปให้ลูกให้หลานใส่ไปโรงเรียนก็ได้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่280 บาทค่ะ280 บาทนะคะเป็นค่ะไหมเกษตรเขาเรียกว่าไหมเกษตรค่ะ ค่ะสีพัดเทลค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะสีพัดเทลสีธรรมชาติค่ะค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะ อันนี้เป็นชมพูค่ะ ค่ะอ่อนนุชค่ะถ้าเป็นนี้ก็เป็นสีเขนั่นแหละสีฟางนั่นแหละค่ะมันจะพอดีค่ะ ค่ะออกชมพูนุชค่ะอ่อนนุชนะคะออกเป็นสีกลีบบัวค่ะไม่ใช่ชมพูนะคะ ค่ะสีกลีบบัวค่ะราคาอยู่ที่280 บาทนะคะเขาเรียกว่าไหมเกษตรค่ะเป็นไหมเกษตรนะคะ ค่ะขายค่ะช่วงนี้ค่ะ ค่ะเราต้องมองหาของไหนที่พอหยิบพอจับมานะคะ ค่ะใส่ออกบุญออกงานก็เลิศหรูดูเด่นค่ะสวยค่ะสีกลีบบัวนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าไหมเกษตรค่ะไม่แข็งไม่หยาบไม่กระด้างนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่280 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ280 บาทนะคะ ค่ะไหมเกษตรเงางามมากค่ะเป็นเงาค่ะ คุณแม่เห็นคุณแม่ก็ว่าแต่ผ้าไหมนั่นแหละแต่เขาเรียกว่าไหมเกษตรค่ะ ค่ะถูกรางวัลที่1ก่อนค่ะค่อยซื้อไหมแท้100%กับแม่ลักค่ะ อันนี้สีกลีบบัวนะคะสีกลีบบัวค่ะเป็นเงางามมากค่ะ ค่ะใส่ออกบุญออกงานก็ได้ค่ะตัดสำเร็จพร้อมใส่เรียบร้อยค่ะอัดผ้ากาวนะคะ ค่ะอัดผ้ากาวอย่างดีค่ะตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะ ค่ะไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะราคาอยู่ที่280 บาทแต่ค่าช่างก็ เอาไปแล้วค่ะ ค่ะราคานี้พอหยิบพอจับพอเอื้อมมือถึงค่ะ มันเป็นสีเดียวกันแต่ว่ามันจะออกแต่แตกต่างแต่ลายนะคะ ค่ะลายนี้ก็สวยค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะรหัส5ก็เป็นสีพัดเทลค่ะสีพัดเทลสีธรรมชาตินั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าสีพัดเทลค่ะ จะออกโทนเขียวก็ไม่เขียวค่ะ ค่ะออกคล้ายๆสีโอวัลตินแบบนั้นแหละค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 280 บาทนะคะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าไหมเกษตรค่ะ ค่ะไหมเกษตรค่ะ ราคาอยู่ที่280 บาทนะคะ ค่ะเอาไปเป็นฝากเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราค่ะ เพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราก็เหมาะสมนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าไหมเกษตรค่ะ ค่ะสวยค่ะเป็นลายค่ะขอค่ะขอต้นสนนะคะ ลายนี้นะคะ ค่ะสีพัดเทลค่ะเขาเรียกว่าสีพัดเทล ค่ะสีพัดเทลคือสีธรรมชาติค่ะ ออกโทนสีธรรมชาติค่ะ ออกโทนสีคล้ายๆสีโอวัลตินค่ะ เป็นสีโอวัลตินนะคะ ค่ะถ้าเบอร์4เนี่ยก็มันเป็นลายเดียวกันค่ะ สีเดียวกันกับเบอร์5นะคะ หมายเลข5นะคะ สีพัดเทลค่ะ ตัดสำเร็จเรียบร้อยพร้อมใส่นะคะ ค่ะนี่ค่ะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่280 บาทค่ะเขาเรียกว่าไหมเกษตรค่ะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะ สวยนะคะ เป็นเงางามมากค่ะ ไม่แข็งไม่หยาบไม่กระด้างค่ะ เป็นผ้านิ่มค่ะ ค่ะผ้านิ่มค่ะ ถ้าผ้าหยาบแข็งกระด้างคุณแม่จะไม่เอามาขายนะคะ เพราะว่า มันใส่แล้วมันจะไม่สวยค่ะ ผ้าแข็งผ้าหยาบผ้ากระด้างค่ะ ต้องเอาผ้าที่นิ่มค่ะ ติดกับตัวของเรานะคะ สวยแล้วใส่แล้วมันเหมือนผ้าไหมนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่280ค่ะ ค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะไปเป็นของขวัญของฝากค่ะ หรือจะเอาไปนุ่งเองก็ได้ค่ะ ค่ะราคาผ้าไหมช่วงนี้ก็ จะตึงจะแพงมากค่ะ ค่ะให้ถูกรางวัลที่1ก่อนค่อยเอาผ้าไหมกับแม่ลักไปใส่ค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะอันนี้ก็หมายเลข3ก็สวยค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะเป็นเงางามมากค่ะ ผ้านี้ค่ะจะเงางามมากค่ะ ผ้านิ่มค่ะเขาเรียกว่าไหมเกษตรค่ะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่แล้วแถมตะขอไปในตัวทุกท่านนะคะ ค่ะแถมตะขอไปในตัวค่ะ แถมตะขอให้ค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าสีพัดเทลค่ะ สีธรรมชาติค่ะ ค่ะพื้นมันจะออกโทนสีโอวัลตินนะคะ ค่ะพื้นจะออกโทนสีวันตินค่ะ สวยค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะเป็นเงางามมากค่ะ ค่ะชอบสีธรรมชาติค่ะ ใส่กับเสื้อขาวออกไปทำบุญไปงานวัดค่ะ ค่ะ หรือให้ลูกให้หลานใส่ไปโรงเรียนก็ได้ค่ะ ช่วงงานวันผ้าไทยค่ะ ค่ะสวยค่ะ มันเป็นสีอ่อนนูดค่ะ สีนูดๆค่ะ ค่ะ สีทับพัดเทลค่ะ สีธรรมชาติค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่280 บาทค่ะ ราคานี้พอหยิบพอจับพอเอื้อมมือถึงค่ะ คุณแม่โชว์สร้อยด้วยนะคะ ค่ะ คุณแม่ขายตลอดนะคะนี่เห็นค่ะ ขึ้นเงางามฟิบแฟบฟิบแฟบมากเลยค่ะ ค่ะ เป็นทองเคนะคะ คุณแม่ผ่าน ค่ะ คุณแม่ปล่อยคลิปไปแล้วค่ะ ปล่อยคลิปทุกวันเลยค่ะ ค่ะ เป็นเงางามมากค่ะ ลายนี้ลายเม็ดแตงนะคะ ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ เงาเหมือนเพชรเลยค่ะ เหมือนเพชรเหมือนพลอยค่ะ ค่ะ แต่ทองยังไม่เงาขนาดนี้เลยค่ะ ทองแท้ค่ะ อันนี้เป็นทองเคนะคะ ค่ะ คุณแม่มีขายนะคะ ค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ เขาเรียกว่าสีพัดเทลค่ะ เป็นผ้าไหมเกษตรนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่280 บาท หมายเลข2ออกโทนสีม่วงๆนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่ก็ไหมเกษตรเหมือนกันค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ราคาอยู่ที่280 บาทค่ะ เขาเรียกว่าขอทะเลวนล้อมดอกแก้วค่ะ ค่ะ สวยนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่280 บาทค่ะ เป็นไหมเกษตรนะคะ ตัดสำเร็จอัดผ้ากาวด้วยค่ะ ตัดผ้ากาวนะคะ อัดผ้ากาวทุกผืนนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ อัดผ้ากาวแบบนี้ค่ะ ค่ะ เราให้ตะขอทุกท่านค่ะ ตะขอแถมไปในตัวทุกท่านนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จักรอบเอวของท่านค่ะ ว่าท่านจะใส่ ค่ะ ท่านจะใส่เอวเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ เราแถมตะขอไปให้ติดเอาเองนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่280 บาทค่ะ เป็นไหมเกษตรค่ะ ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ หมายเลข1ก็สวยค่ะ สีนี้ก็เป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ผ้านี้ก็ออกโทนเม็ดมะขามแดงเม็ดมะขามค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่280 บาทค่ะ ค่ะ ใส่ออกบุญออกงานเลิศหรูดูเด่นสวยนะคะ ค่ะ เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ค่ะ ค่ะ ซื้อผ้าไหมเกษตรไปใส่ก่อนนะคะ ถูกรางวัลที่1ค่อยซื้อผ้าไหมแท้ 100% กับแม่ลักค่ะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะ ไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่280 บาทค่ะ ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ280 บาทค่ะ ค่ะ สนใจโทรทักคณะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่ค่ะ ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ